ครับผมแจกลายเซ็นนะครับชื่อแรกคุณ ปรีชากรนะครับปอปานะครับ รอเรือชอช้างสระอากอไก่รอเรือนะครับ คุณปรีชากรต่อไปคุณกิตินัยกอไก่นะครับ ตัวลึนะครับแล้วก็ต่อเต่านอหนูอากาศโยยักษ์นะครับ คุณกิตินัย ต่อไปคุณปรียาพรปอปานะครับ รอเรือยอยักษ์สระอานะครับพอสำเภารอเรือนอนเนนกรันนะครับ คุณปรียาพร ต่อไปนะครับ คุณ บริพัตรบอไม้นะครับ รอเรือพอพานทอพุทเท่านอหนูกรันนะครับ คุณบริพัตร ต่อไปคุณชนนิพาชอช้างนะครับ นอหนูมอม้าแล้วก็นอหนูพอสำเภาสระอานะครับ คุณชน นิพานะครับ ต่อไปคุณละมิตานะครับรอเรือ มอม้าต่อเต่าสระอานะครับ คุณละมิตา คุณพิมพันธ์นะครับพอพานนะครับ มอม้าแล้วก็พอพานรอหันจบด้วยนอนเนน นะครับ คุณพิมพันธ์ คุณณโรดมนะครับนอนหนู รอเรือ สระโอนะครับรอเรือดอเด็ก จบด้วยมอม้านะครับ คุณณโรดม คุณคำพันธ์นะครับคอควาย สระอังนะครับ แล้วก็ พอพาน นอนหนูทอทงกรันนะครับ คุณคำพันธ์ ต่อไปคุณสุชาดานะครับสอเสือชอช้าง สระอาดอเด็กสระอานะครับ คุณสุชาดา คุณปิยดานะครับปอปา ยอยักษ์สระอาดอเด็กสระอานะครับ คุณปิยดา ต่อไปคุณวลิศลานะครับ วอแหวน รอเรือสอสลานะครับรอเรือสระอานะครับ คุณวลิศลา ต่อไปคุณปาริชัดนะครับปอปาสระอา รอเรือชอชิงนะครับต่อเต่ารอเรือนะครับ คุณปาริชัด ต่อไปคุณ ชนุดนะครับ คุณชนุดชอช้าง นอหนูต่อเต่ารอเรือกรันนะครับ คุณชนุด ต่อไปคุณธนากรนะครับทอทง นอหนูสระอานะครับกอไก่ รอเรือนะครับ คุณธนากร ต่อไปคุณเบญญาภานะครับบอสระเอแบบนี้ปึ๊บบอยไม้นะครับ ยอหญิง ยอหญิงตัวหนึ่งสระอานะครับพอสำเภาสระอานะครับ คุณ เบญญาภา ต่อไปคุณนัทลูนนะครับนอหนู สอเสือนะครับรอเรือจบด้วยนอหนูนะครับ คุณนัสลูน ต่อไป น้องครีมนะครับคอควาย รอเรือนะครับมอม้านะครับครีม ต่อไปคุณพิริยะนะครับ พอพาน รอเรือ ยอยักษ์สระอะนะครับ คุณพิริยะ ต่อไปคุณขวัญชนกนะครับขอไข่ วอแหวนนะครับยอหญิงชอช้าง นะครับนอหนูจบด้วยกอไก่นะครับ คุณขวัญชนก ต่อไปน้องอิงนะครับ น้องอิง อ่างนะครับ แล้วก็งองู แบบนี้นะครับ ต่อไปคุณณัฐวุฒินะครับนอหนู ถอฐานวอแหวนนะครับ แล้วก็ทอพุทเท่า ณัฐวุฒิ ต่อไปน้องกั้งนะครับ น้องกั้งกอไก่ นะครับ แล้วก็ งองูนะครับ แบบเขียนเลย น้องกั้งเขียนลักษณะนี้นะครับ โอเค